ชะโดเหรอ
อ้อนใหญ่
อุ้ย ตัวที่สองแล้วเหรอเนี่ย
เออ
โอ้
โคตรใหญ่
เก่งจังวะลูกกู แล้วตัวนั้นหนูใส่ไหนอ่ะ
เฮ้ย เกือบโล
โอ้ที่เราเห็นไม่ใช่ชะโดแล้วมั้ง
โคตรใหญ่
เดี๋ยวแม่ไปเอาถุงมาใส่กันนะ
โลได้ไหมโล
โอ้ โลแล้วเนาะ
โลดิ
โอ้โหตัวที่สองนะคะเนี่ย
หนูหย่อนเข้าไปปากเขากัดตึก
โอ้โห
ก็วัดเลย
แล้วมึงก็ปล่อยให้มันว่ายวิ่งนั่นเนี่ย
ไม่ต้องเลี้ยงมัน
เลี้ยงมาทำไม
เบ็ดง้างดิหนูเอาเบ็ดเล็กใส่
จับไว้ก่อนเดี๋ยวแม่จับถุงมาใส่ โอ้ย
น่าจะไม่ถึงโลอ่ะแม่ ตัวแม่งตันอ่ะ ไอ้ตัว
นี่มันมีปลานะ
ตัวใหญ่
อืม คิดว่ามันจะไม่มีปลา
น่าจะเกือบโลอ่ะ
เกือบโลแล้วตัวใหญ่ค่ะ ถุงมาใส่ปลา
ตอนแรกนึกว่าตัวเล็กโอ้โหงัดไม่ขึ้นเลยอ่ะ
โอ้ โอ้ขอบคุณพระเจ้า ปลาน้อยตายหมดเลย
เดี๋ยวหนูลองเดินเดินคลองนี้ดูก่อน
เอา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 ใส่ถุง ไอ้ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งล่ะ
นี่ไงอยู่ใน gripper ไง
ไหนวะ
นะ
อ๋อ โอ้โหตกมาตั้งค่ำนะได้สองตัว <laughs> ขอบคุณพระเจ้ายังไงก็ดีกว่าไม่ได้นะคะ เนาะ ก็โอเคอยู่ สวยสวย
กัดตรงน้ำไหลเลยอะ
อืม กะว่าจะกลับแล้วนะคะเพื่อนๆน้องเจฟาดได้สองตัวเลยเก่งมาก หลังจากกิน ก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวมาจาก บางน้ำเปรี้ยวนี่กำลังจะตีกับบางอ้อนะคะ อืม ถือว่าโอเคไซส์สวยใหญ่อยู่ ปลาน้อยไม่ได้เอาใส่น้ำเลยอะ gripper แกะยังไงวะเจแม่แกะไม่เป็น
แม่ดึงย้อนถอยหลังอ่ะ
ยืนย้อนถอยหลัง ดึงยังไงวะ อ๋อ หามึง เป็นเสียนปลาแต่โอ้ย ปลาหมอน้อยก็ เดี๋ยวเอาปลาไป แช่น้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ หาน้ำแช่ปลากันแช่ตรงไหนวะ มีตรงนี้แหละที่ร่มรื่นที่สุด ที่แบบ นอกนั้นมันแดดร้อน หาที่จุ่มน้ำปลาก่อน เอาปลาจุ่มน้ำก่อนพูดผิด ไม่ใช่ที่จุ่มน้ำปลา เหนื่อยล้าจนพูดลังกาตีลังกา ตีลังกาพูดผิด เด็กไม่แห้งเลยปลามงปลาหมอ เอาห้อยไว้นี่ได้ปะ เออโอ้พระบิดา หลุดมือโอ้กิ่งไม้หัก ห้อยไว้นี่แหละ นี่นะคะ เซียนปลาของเราวันนี้ มันแน่นอนจริงๆ มนุษย์แม่ก็ หอบแดกนะคะ
เมื่อกี้กัด
มันอยู่ข้างๆกันแล้วนะ
ไม่รู้อยู่หรอ
แม่เห็นอยู่ จับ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 อยู่ ขึ้นมาจีบใหญ่อยู่ต้นกิ่งไม้อะแม่คิดว่าชะโดนะ มันกัดหนอนใต้น้ำเนาะ มันก็ตีอยู่นี่จักชั่วโมงหนึ่งแล้วกัน เผื่อมันได้ชะโดตัวใหญ่อีกตัวนึง น้ำมันลึก
ตอนแรกชะโดกัด ปลายางขาดเลย
เออ
กัดขาดปากพ่อ
มันชะโดหรือปลาช่อน
ชะโดลายเลยโดดให้ดูอ่ะ
เออ นี่แล้วนี่ปลามันต้องมานี่แหละอยู่หน้าท่อตรงนั้นหน้าท่อตรงนั้นแล้วก็หน้าท่อตรงนี้ มันหวานแหไม่ได้กิ่งไม้มันเยอะหวานลงไปแหกูก็เรียบร้อยดึงขึ้นมาขาดหมดเลย ป้าคนเมื่อกี้บอกได้ไหมบอกยังไม่ได้สักตัวเลยพอดีมึงเรียกแม่
อะไรนะ
ป้าคนที่ขายปลาเขาขายปลานั่นน่ะ ขายปลาช่อนขายปลาไอ้ ไอ้สลิดมีแต่ตัวเท่าฝ่ามือนี่
โอ้ยแต่นี้เยอะแยะผลิตอ่ะ
เขาไปรับมาจากอ่างทองนู่นแกบอก จ้างรถเข้าไปพันหนึ่งนู่น
คุ้มว่าแบบพัน
คุ้มไหมมั้งเขาขายปลาเขาซื้อ